PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกประเด็นที่เราคัดสรรมาให้นะครับ จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออสภาพแวดล้อมจำลองหรือ Simulation Environment ที่เขาใช้ฝึก เอ ไอ Agent กันนะครับ เหมือนเป็นสนามซ้อมเสมือนจริงให้ เอ ไอ ได้ลองผิดลองถูกก่อน
ใช่ค่ะ
จากเอกสารที่เราดูกันมาเนี่ยนะครับ เรื่องสภาพแวดล้อมจำลองสำหรับฝึก เอ ไอ Agent เราจะมาดูกันว่าทำไมเครื่องมือนี้มันถึงเอ่อสำคัญมาก ๆ ในการพัฒนา เอ ไอ มันมีกี่แบบแล้วก็ความท้าทายคืออะไรเวลาจะเอา เอ ไอ จากในซิมออกมาใช้จริงข้างนอก
ค่ะ คือต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้ว เพราะว่าการฝึก เอ ไอ ในโลกจริง ๆ เลยเนี่ย มันทั้งเสี่ยง ทั้งแพง แล้วก็ช้ามากๆค่ะสำหรับงานส่วนใหญ่ เรามาเริ่มกันที่เหตุผลหลักๆ ก่อนเลยดีไหมคะว่าทำไมมันถึงสำคัญ
ได้เลยครับ โอเค นั้นเหตุผลข้อแรกเลย ที่ทำให้เราต้องพึ่งพาสนามฝึกเสมือนจริงพวกนี้คืออะไรครับ
หลักๆ เลยนะคะก็คือเรื่องความปลอดภัยหรือ safety ค่ะ แล้วก็เรื่องการควบคุมหรือ controllability ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างการฝึกรถยนต์ไร้คนขับเนี่ย เราจะให้ไปลองเสี่ยงบนถนนจริงเลยก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คงอันตรายน่าดู
ค่ะ แต่ว่าใน simulator เนี่ย เราจำลองสถานการณ์อันตรายอันตรายได้เป็นล้านล้านครั้งเลย โดยไม่มีใครเป็นอะไร แล้วเราก็ยังควบคุมปัจจัยต่างๆ ได้เป๊ะกว่าด้วย เช่นแบบสภาพแสงหรือตำแหน่งของวัตถุในฉากอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเราสร้างห้องทดลองที่ปลอดภัยมากๆ แล้วก็ปรับนู่นปรับนี่ได้ตามใจชอบเลย แต่เรื่องข้อมูลล่ะครับ เอ ไอ สมัยนี้ โดยเฉพาะพวกที่ใช้ Deep Reinforcement Learning หรือ ดี อาร์ แอล ที่เอ่อเป็นวิธีที่ เอ ไอ มันเรียนรู้จากการลองผิดลองถูกเองเนี่ย มันต้องการข้อมูลเยอะมากๆ เลยใช่ไหมครับ ฝึกในโลกจริงกว่าจะได้ข้อมูลนี่คงนานน่าดู
ถูกต้องเลยค่ะ อัลกอริทึม ดี อาร์ แอล พวกนี้ต้องการการโต้ตอบ การลองผิดลองถูกเนี่ยอาจจะเป็นหลักพันล้านครั้งหรือมากกว่านั้นอีกค่ะ
โห พันล้านครั้ง
ข้อมูล
อ๋อ เหมือนเปิดคอมหลายๆเครื่องให้มันช่วยกันฝึก ช่วยกันเก็บข้อมูลไปพร้อม ๆ กัน
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ยังช่วยเรื่องประหยัดค่าใช้จ่ายกับเวลา cost and time savings ได้มหาศาลเลย ไม่ต้องไปใช้หุ่นยนต์จริงหรือรถยนต์จริง ๆ แพง ๆ ตลอดเวลา แล้วก็รันการทดลองได้เร็วกว่าเวลาในโลกจริงหลายเท่าตัวเลยค่ะ วงจรการพัฒนา เอ ไอ ก็สั้นลงเยอะเลย
ฟังดูแล้วครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งปลอดภัยควบคุมได้ สร้างข้อมูลเร็ว ประหยัดอีกต่างหาก แต่คำว่า Simulator เนี่ย มันคงไม่ได้มีแบบเดียวใช่ไหมครับสำหรับงาน เอ ไอ ที่มันต่างกันออกไป สนามฝึกมันก็น่าจะต่างกันด้วย
แน่นอนค่ะ แบ่งกว้างๆนะคะ ก็จะได้ประมาณ สาม ประเภทหลักๆ เลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้งานด้านไหน แบบแรกนะคะคือ Physics Based Simulator ค่ะ อย่างพวก MuJoCo หรือ Isaac Gym ที่อาจจะเคยได้ยินชื่อกัน พวกนี้จะเน้นจำลองกฎทางฟิสิกส์ให้มันเป๊ะแม่นยำที่สุด เหมาะกับงานพวกควบคุมหุ่นยนต์ แขนกล หรือว่ายานพาหนะที่ต้องการความถูกต้องเรื่องการเคลื่อนไหวมาก
อือฮึครับ
ๆ แต่ข้อเสียก็คือมันก็จะเอ่อกินพลังประมวลผลสูงหน่อยค่ะ
อ่าฮะ เข้าใจครับ แล้วแบบที่สองล่ะครับ
แบบที่ สอง นี่น่าจะคุ้นเคยกันดีค่ะ ก็คือ Game Engine อย่าง Unity หรือ Unreal Engine
อ๋อ ที่ใช้สร้างเกมกัน
ใช่ค่ะ จุดเด่นของพวกนี้คือสร้างภาพได้สวยสมจริง สร้างโลกจำลองที่ซับซ้อนได้ค่อนข้างง่าย มีเครื่องมือช่วยเหลือเยอะ ก็จะเหมาะกับ เอ ไอ ที่ต้องเรียนรู้จากการมองเห็น หรือใช้ข้อมูลภาพเป็นหลักค่ะ
แต่เรื่องฟิสิกส์อาจจะไม่เป๊ะเท่าแบบแรก
ใช่ค่ะ ความแม่นยำทางฟิสิกส์อาจจะสู้แบบแรกไม่ได้ แต่ก็ใช้งานได้ดีในหลาย ๆ กรณีค่ะ
ครับ แล้วแบบสุดท้ายล่ะครับ
สุดท้ายคือ Custom Built Simulators ค่ะ อันนี้ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่เลย เฉพาะทางสำหรับงานนั้น ๆ โดยเฉพาะ ข้อดีก็คือมันจะถูกปรับให้เหมาะสมกับงานที่สุด มีประสิทธิภาพสูงสุด ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป แต่ข้อเสียก็คือต้องใช้เวลาใช้ความเชี่ยวชาญในการพัฒนาสูงมาก ๆ ค่ะ
น่าสนใจครับ มีเครื่องมือให้เลือกใช้หลาย ๆ เลย แต่ทีนี้พอเราฝึก เอ ไอ จนมันเก่งมาก ๆ ใน simulator แล้วเนี่ยเอ่อการจะเอามันออกมาใช้ในโลกจริง ๆ เนี่ยมันราบรื่นเลยไหมครับ หรือว่ามันมีแบบว่ามีช่องว่างอะไรอยู่
ตรงนี้ล่ะค่ะคือความท้าทายสำคัญเลยที่เราเรียกว่า reality gap หรือว่าช่องว่างระหว่างโลกจำลองกับโลกแห่งความเป็นจริง
Reality Gap
ใช่ค่ะ มันเกิดขึ้นเพราะว่า คือถึงเราจะพยายามสร้าง simulator ให้เหมือนจริงแค่ไหนก็ตามนะคะ มันก็ไม่มีทางที่จะจำลองโลกจริงได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆ มันจะมีความซับซ้อนเล็กๆ น้อยๆ ทางฟิสิกส์ หรือความแตกต่างของเซ็นเซอร์จริง ๆ ที่เราใช้ หรือปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ที่เราอาจจะไม่ได้ใส่เข้าไปใน simulation
อือหือ
ปุ๊บ อาจจะงงๆ ทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือบางทีก็อาจจะทำงานผิดพลาดไปเลยก็ได้ค่ะ
โห เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วแล้วเราจะลดหรือว่าเชื่อมช่องว่างหรือ reality gap ตรงเนี้ยได้ยังไงบ้างครับ มีเทคนิคอะไรที่เขาใช้กันไหมครับ
มีค่ะ มีแนวทางหลักๆ ที่ใช้กันอยู่ สอง วิธีค่ะ วิธีแรกเรียกว่า Domain Randomization หรือ ดี อาร์ ค่ะ
Domain randomization
ใช่ค่ะ ไอเดียของวิธีนี้คือ แทนที่เราจะพยายามจูน simulator ให้มันเหมือนโลกจริงเป๊ะๆ ซึ่งมันยากมาก เรากลับทำให้ simulator มันหลากหลายแบบสุดๆ ไปเลย คือเราจะสุ่มเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ใน simulator ตลอดเวลาที่ เอ ไอ กำลังฝึกอยู่ เช่นอาจจะสุ่มเปลี่ยนแรงเสียดทานของพื้นผิว สีของวัตถุ แสงเงาในฉากอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ คือทำให้มันมั่ว ๆ ไปเลย
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ คือทำให้มันเจอสภาพแวดล้อมที่หลากหลายมาก ๆ จนมันชินกับความไม่แน่นอน พอ เอ ไอ มันชินกับความหลากหลายมากๆแล้วเนี่ย มันก็จะมองว่าโลกแห่งความเป็นจริง ก็เป็นแค่รูปแบบหนึ่งของสภาพแวดล้อมที่มันเคยเจอมาแล้วใน simulation นั่นเองค่ะ
เจ๋งดีนะครับ เหมือนเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ เอ ไอ มันพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนในโลกจริง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเรียกว่า domain adaptation หรือ ดี เอ ค่ะ
ครับ ดี เอ
ค่ะ อันนี้จะต่างจาก ดี อาร์ นิดหน่อย คือจะเน้นไปที่การปรับแก้ตัว เอ ไอ หรือปรับแก้ข้อมูล หลังจากที่ฝึกใน Simulator เสร็จแล้วเพื่อให้มันทำงานได้ดีขึ้นในโลกจริง อาจจะเป็นการเอา เอ ไอ ที่ฝึกจากซิมมาแล้วเนี่ย มา fine tune หรือปรับจูนต่ออีกนิดหน่อยด้วยข้อมูลจากโลกจริงจำนวนไม่มาก หรืออาจจะใช้เทคนิคที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อพยายามแปลงข้อมูลจาก Simulator ให้มันดูคล้ายกับข้อมูลจากโลกจริงมากขึ้น ก่อนที่จะเอาไปให้ เอ ไอ เรียนรู้ต่อนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มีทั้งทำให้ซิมมันหลากหลายสุดๆ ไปเลย กับการปรับแก้ เอ ไอ หรือข้อมูลทีหลัง สรุปแล้วนะครับก็คือว่าสภาพแวดล้อมจำลองเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังแล้วก็เอ่อจำเป็นมากๆเลยสำหรับการพัฒนา เอ ไอ ในปัจจุบัน มันช่วยให้เราสร้าง เอ ไอ ที่ซับซ้อนมากๆ ได้อย่างปลอดภัย มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีความท้าทายเรื่อง reality gap อยู่ก็ตามนะคะ แต่ด้วยเทคนิคอย่าง domain randomization หรือ domain adaptation เนี่ย เราก็กำลังหาวิธีที่จะลดช่องว่างตรงนี้ลงเรื่อยๆ ซึ่งก็จะเปิดทางให้ เอ ไอ ที่ฝึกจากโลกจำลองสามารถก้าวออกมามีบทบาทช่วยงานต่างๆ ในโลกแห่งความเป็นจริงของเราได้มากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตค่ะ
ครับผมก่อนจะจากกันวันนี้ผมก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองไปคิดต่อกันเล่น ๆ นะครับว่า ถ้าในอนาคตเนี่ยเราสามารถสร้าง simulation environments ที่มันสมบูรณ์แบบเหมือนโลกจริงแบบแยกไม่ออกได้เลยจริง ๆ มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อความเร็วในการพัฒนา เอ ไอ แล้วมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าสังคมของเราไปได้ขนาดไหนบ้างสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ไว้กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ กันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ